สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะนักเรียนก็กลับมาพบกับคุณครูปอนอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็มาถึงกันในภาคเรียนที่สองกันแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้และทบทวนเกี่ยวกับเรื่องแสงและตัวกลางของแสง ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนจะมีหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์กันอยู่แล้วในมือใช่ไหมคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบหก นะคะ นักเรียนทุกคนเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบหก กันหรือยังเอ่ย หน้า เจ็ดสิบหก นะคะ จะมีเนื้อหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องแสงและตัวกลางของแสงนะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ อ่านเนื้อหาก่อนนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบหก ถึงหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ และเมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ตัวชี้วัดก็คือจำแนกวัตถุเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสง จากลักษณะการมองเห็นสิ่งต่างๆ ผ่านวัตถุนั้นเป็นเกณฑ์ โดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ และจุดประสงค์ที่คุณครูต้องการให้นักเรียนทราบนะคะ คือสามารถนะคะจำแนกวัตถุเป็นตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสง และวัตถุทึบแสงได้นั่นเอง คุณครูจะขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องแสงก่อนนะคะ แสงนักเรียนคงจะเคยเห็น และก็พอทราบคร่าวๆกันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าคืออะไร คุณครูจะมาอธิบายให้นักเรียนฟังอย่างละเอียดนะคะ แสงคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง แสงช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ และแสงนะคะ สามารถเปลี่ยนจากพลังงานแสงไปเป็นพลังงานรูปแบบอื่นได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ พลังงานแสงนะคะ สามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ และพลังงานแสงก็ยังเปลี่ยนไปเป็นพลังงานความร้อนได้ แหล่งกำเนิดแสงนะคะ คือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงนั่นเอง เราสามารถแยกออกได้เป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง แสงที่เกิดจากธรรมชาติ สอง แสงที่เกิดจากสัตว์ สาม แสงที่เกิดจากมนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น แสงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากดาวฤกษ์ หรือแสงจากฟ้าผ่าฟ้าแลบนั่นเอง สอง แสงจากสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น แสงจากหิ่งห้อย และแสงจากกระพรุน สาม แสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นไฟฉาย แสงจากเทียนไข และแสงจากหลอดไฟนั่นเอง สามสิ่งนี้นะคะคือ สิ่งที่เราเรียกว่าแหล่งกำเนิดแสงนั่นเอง เอาละค่ะ นักเรียนก็ได้ทราบเกี่ยวกับความหมายและ แหล่งกำเนิดแสงแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาพูดถึงเรื่องตัวกลางของแสง คุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังนะคะว่าตัวกลางของแสงคืออะไร แสงนะคะ จะเดินทางเป็นเส้นตรงออกจากแหล่งกำเนิดแสงนะคะ แหล่งกำเนิดแสงก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดแสงนั่นเอง แสงจะเคลื่อนที่ผ่านอากาศหรือเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆนะคะ อากาศและสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราจะเรียกว่าตัวกลางของแสงนั่นเอง ซึ่งตัวกลางของแสงนะคะ ก็แบ่งออกได้เป็นสามชนิด ได้แก่ หนึ่ง ตัวกลางโปร่งใส สอง ตัวกลางโปร่งแสง และ สาม ตัวกลางทึบแสง ตัวกลางโปร่งใสนะคะ จะเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงเดินทางผ่านได้ทั้งหมด แสงจะสามารถทะลุผ่านได้อย่างเป็นระเบียบ ทำให้เราสามารถมองเห็น วัตถุนะคะที่อยู่ด้านหลังหรืออยู่ภายในตัวกลางโปร่งใสนะคะ ได้อย่างชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น แก้วน้ำใสนะคะ ตัวกลางโปร่งแสง เป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้างเป็นบางส่วน แสงผ่านอย่างไม่เป็นระเบียบ ทำให้มองเห็นวัตถุที่อยู่ด้านหลังหรือภายในเนี่ย ไม่ชัดเจนนะคะ แต่สามารถเห็นได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตัวกลางทึบแสง เป็นตัวกลางที่แสงไม่สามารถทะลุผ่านได้เลย ทำให้เกิดเงามืดด้านหลังนะคะ เราจึงไม่สามารถเห็นวัตถุที่อยู่ภายในนั้นหรืออยู่ด้านหลังนั้นได้เลยค่ะ ดังนั้นจึงทำให้เกิดเงาขึ้นนะคะ ซึ่งเงาเนี่ยเกิดจากการที่ตัวกลางทึบแสงมาขวางกั้นทางเดินของแสงนั่นเอง โดยรูปร่างของเงานะคะ จะเป็นไปตามวัตถุที่มากั้นแสง เงามีสองประเภท คือ หนึ่ง เงามืด และ สอง เงามัว เงามืดคือเงาที่ไม่มีแสงสามารถส่องผ่านได้เลยนะคะ ส่วนเงามัวคือเงาที่มีแสงเข้ามาประกอบด้วยนั่นเอง ประโยชน์ของการเกิดเงานะคะ คือ หนึ่ง ให้ความบันเทิง จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าการแสดงหนังตะลุงนะคะ ของทางภาคใต้นั่นเอง จะใช้วิธีการคือฉายแสงนะคะ แล้วก็เชิดตัวละครนะคะ หนังตะลุงนะคะ สอง ให้ร่มเงา และ สาม บอกเวลา ในสมัยโบราณนะคะ เมื่อก่อนที่เราไม่มีนาฬิกานะคะ มนุษย์นะคะก็จะทำเครื่องบอกเวลานะคะ โดยการที่นำเสานะคะไปตั้งตรงกลางนะคะ แล้วก็ดูทิศทางของเงาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะสามารถระบุได้ค่ะว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลาอะไร งั้นเรามาพูดกันถึงประโยชน์ของตัวกลางแสง ประโยชน์ที่หนึ่งนะคะ คือช่วยลดปริมาณแสงที่จะมากระทบกับตัวเรา ดังภาพนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้นะคะ ใส่ทั้งหมวกและก็แว่นกันแดดเลยนะคะ ซึ่งหมวกและแว่นกันแดดนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวกลางแสงเหมือนกันนะคะ ซึ่งจะช่วยกรองแสงแดดนะคะ ที่จะเข้ามาสู่ในตานะคะ และก็ป้องกันความร้อนของแสงแดดด้วยนั่นเอง หรือภาพที่สองนะคะ คือเขากำลังติดฟิล์มรถยนต์นั่นเอง ซึ่งฟิล์มรถยนต์นะคะ ก็ทำหน้าที่กรองแสงนะคะ ที่จะเข้ามาสู่ภายในตัวรถ หรือนะคะ ภาพที่สามนะคะ สแลนสีเขียวนะคะ สแลนสีเขียวนะคะ ก็จะช่วยกรองแสงนะคะ ที่จะลงมาสู่พื้นดินหรือพื้นบ้านของเรานั่นเอง ต่อมานะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของตัวกรองแสงก็คือช่วยเก็บรักษาประสิทธิภาพยานะคะ อย่างเช่นขวดยานะคะ นักเรียนจะเคยเห็นว่ามีลักษณะเป็นสีชานะคะ ซึ่งจะมีคุณสมบัตินะคะ ในการป้องกันไม่ให้แสงเข้ามาถึงยาโดยตรงนะคะ จึงทำให้สามารถเก็บรักษาประสิทธิภาพของยาไว้ได้นั่นเอง สรุปนะคะ แสงเดินทางเป็นแนวเส้นตรงออกจากแหล่งกำเนิดแสง แสงจะเคลื่อนที่ผ่านอากาศหรือเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆ เราจะเรียกสิ่งนั้นว่าตัวกลาง และเมื่อมองสิ่งต่างๆ โดยมีวัตถุต่างชนิดมากั้น จะทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ต่างกัน จึงสามารถจำแนกตัวกลางของแสงได้เป็นสามชนิด คือ หนึ่ง ตัวกลางโปร่งใส สอง ตัวกลางโปร่งแสง และ สาม ตัวกลางทึบแสงนั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะจบกันไป งั้นเรามาลองทบทวนกันดีกว่าว่าเรานะคะสามารถตอบได้ไหมนะว่าตัวกลางนี้สิ่งนี้เป็นตัวกลางชนิดใด นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ภาพแรกนะคะ เป็นภาพของกระจกนะคะ นักเรียนลองจำแนกสิคะว่ากระจกนี้นะคะ เป็นตัวกลางชนิดใด คุณครูจะให้เวลา ห้า วินาทีนะคะ ในการคิดคำตอบ เป็นไงกันบ้างคะ นักเรียนคิดทันไหมคะ งั้นเราลองมาดูเฉลยกันสิคะว่าตัวกลางชนิดนี้เป็นตัวกลางชนิดใด คำตอบก็คือเป็นตัวกลางโปร่งแสงนั่นเอง จากลักษณะเราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าเราสามารถมองเห็นวัตถุทางด้านหลังได้นะคะ แต่ไม่ชัดเจนนั่นเอง เรามาลองดูสิคะว่าแก้วพลาสติกใบนี้นะคะ จะจัดเป็นตัวกลางอะไร นักเรียนคิดว่าเป็นตัวกลางชนิดใดคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เป็นตัวกลางโปร่งใสนั่นเอง จากลักษณะเราก็จะเห็นนะคะว่ามีลักษณะที่ใสและสามารถมองเห็นด้านหลังได้อย่างชัดเจนนั่นเอง ต่อมานะคะ อันนี้คือแก้วนะคะ แก้วกระดาษนั่นเอง นักเรียนคิดว่าแก้วกระดาษใบนี้เป็นตัวกลางชนิดใดคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เป็นตัวกลางทึบแสงนั่นเอง จากภาพเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะคะ ว่าเราไม่สามารถเห็นนะคะ ภายในของแก้วหรือด้านหลังของแก้วได้เลย เป็นเพราะแก้วนะคะ เป็นตัวกลางทึบแสงนั่นเอง แสงไม่สามารถส่องผ่านได้ ต่อมาอันนี้คือกระจกเงานะคะ นักเรียนคิดว่ากระจกเงานะคะ จะเป็นตัวกลางชนิดใดเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เป็นตัวกลางทึบแสงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ย กระจกเงานะคะ จากที่เรานะคะส่องกระจกเราจะก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยไม่สามารถมองทะลุผ่านเห็นด้านหลังของกระจกได้นะคะ เราก็จะเห็นตัวของเรานั่นเอง เป็นเพราะด้านหลังของกระจกนะคะ มีการเคลือบสารไว้นะคะ จึงทำให้ไม่สามารถนะคะ มองเห็นทะลุไปยังด้านหลังได้ และแสงนะคะ ก็ไม่สามารถส่องผ่านกระจกเงาได้ค่ะ มาถึงที่ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนคิดว่าถุงพลาสติกถุงนี้นะคะ เป็นตัวกลางชนิดใดคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ เป็นตัวกลางโปร่งแสงนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผ่านมาแล้วทั้งหมด ห้า ข้อ นักเรียนมีใครตอบถูกบ้างทุกข้อไหมคะ เยี่ยมยอดมากเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนนะคะ เปิดไปที่หน้า แปดสิบสี่ นะคะ และทำการตอบคำถามให้เรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนเขียนเฉพาะหัวข้อและคำตอบลงไปนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ และก็ส่งเข้ามาในห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ของเราในกลุ่มไลน์นั่นเอง อย่าลืมเขียนชื่อและนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่คุณครูจะได้ทราบนะคะว่าเป็นของใครนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ